สวัสดีครับ ผมทิดนุเมืองยะโมครับ สำหรับวันนี้ทิดนุเมืองยะโมได้มาอยู่ครับ ที่ไร่ปอบครับผม เป็นความเชื่อของคนอีสานครับ ที่ ส่วนชาวบ้านเขาก็เริ่มไล่กันไปเรื่อยๆนะครับ ไปตามเสียงของไปครับผม อยู่สารคามครับ ตำบลท่าตูมครับจังหวัดสารคามครับนี่ ไปตามมาเลยครับแล่นเลย ส่วนเสียงของนี่นำหนาไปแล้วครับ ส่วนน้ำหนาเป็นที่เตียนวิถีอีสานครับ ส่วนชาวบ้านและเด็กน้อยก็ แล่นน้ำไปเลยครับ ครับส่วนที่พี่น้องเห็นดาบนี่เป็นดาบที่มีวิชาอาคมนะครับนี่ ที่พ่อมันจะถือไปปราบ ผีปอบบ่ยังไงเนาะพี่น้องเนาะ เสียงของจับได้แล้วดาบตัวนี้นี่ จะได้ปอบอยู่เลยครับนี่ ไปติดตามกันไปทางพูนครับ เสียงของนี่มียักตัวหลวงพ่อ
ฮะ
เสียงของมียักอัน ยักตัว
มันแล้วแต่เขาเจ้าสิปล่อยหรอก
อ๋อแล้วแต่มันนี่ปล่อยแล้วพอนะอันนั้นมาอีกเลยครับเป็นบ้านนั่น รอติดตามกันครับแลนครับผม ส่วนครูนี่ก็ไม่ครับนี่ นี่นะครับเป็นความเชื่อของคนอีสานเขา แล้วแต่เขตนะครับ แล้วแต่ความเชื่อไฟมันนะครับเนาะ เสียงของนี่หลายครับแล้วแต่ หมอผีหรือว่าหลวงปู่เพิ่นที่ปล่อยออกมานะครับเนาะ ปล่อยออกมาไล่นะครับเนาะ หลายครับ เจียนหนวดซี่กันแลนตามไปครับนี่ ส่วนเสียงของก็ น้ำหนาไปแล้วครับ ยังจับขอบประเทศในพ่อโตอยู่ครับนี่ มาแล้วครับมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห รอดไปแล้วรอดไปแล้วรอดไปแล้ว โอ้ ไปแล้วครับ โอ้ นี่ครับเป็น พิธีความเชื่อของคนภาคอีสานเนาะ ไล่ปอบครับ จับได้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย คือว่าไล่กันมาอ้อมบ้านครับ ของพี่น้องชาวบ้านเขา ตัวร่วมกิจกรรมหลายครับ ดาบศักดิ์สิทธิ์ครับดาบที่มีวิชาคมนะครับ
เอามันจะเป็นอย่างนั้น
นี่ครับเอาแล้วครับผมตัวนี้ก็ไม่แล้วครับนี่ ไล่กันมาเรื่อยครับ วนไปมากับมาสองตัวแล้วเอ้า ในบ้านของพ่อครับนี่ เอา โอ้ หลายตัวบ่ลูก หลายตัวบ่ ตัวนึงแล้วตัวนึงแล้วนี่ ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว เอา บรรยากาศครับพี่น้องเขากัน โอ้มาหลายครับ โอ้รวมพิธีกรรมหลาย พี่น้องเขากัน หลายครับ ผมนี่ก็ไม่นะครับเอา ไปแล้ว ดาบคนฟอดไปครับดาบศักดิ์สิทธิ์ ตัวนึงครับ ไปครับเอา ฟาดเข้าไปแล้วฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป โอ้ ฟาดเข้ามาหลายเลยครับ เอาตัวนี้ครับเอา ฟาดไปเลยครับ ฟาดไปเลยแล้ว ต่อไม่ครับต่อไม่ต่อไม่ต่อไม่ นี่ก็เป็นหมอธรรมเพิ่นนะครับเนาะ
เงี้ยนไม่ดา ฟานบักฮวงฟานหยังตามเงี้ยนไม่ดาน
วิชาอาคม เสกเสียงของหรือว่าสามารถ ไล่จับวิญญาณผีปอบได้ครับเดี๋ยว ไปอีกคู่หนึงครับนี่เนาะ ส่วนคนที่จะ นำเสียงของไปนี่ พอครับ ส่วนที่นำเสียงของไปนี่กินน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพอถ้ำก่อนครับนี่ กินน้ำมนต์มาทำไมเพิ่นนี่สิมาตะโคราชครับ มาอยู่ครับช่องวิถีอีสานครับ มาเล่นกับพี่เตี้ยนวิถีอีสานนี่แม่ครับโบจักป่ะ อยู่บ้านดอนดูไหมครับ พี่เต้น
ขา พ่อใหญ่ถา
พ่อถาครับผม
พ่อผาพ่อผาพ่อผา
พ่อถาพอสมบูรณ์นะครับ
เจ้าท้ายคลิป หลาย
นี่ครับส่วนชาวบ้านก็เป็นความเชื่อของภาคอีสานเขานะครับเนาะ
เพนี่
พี่เต้นผมมาอยู่นำพี่เต้นหลายๆมือแล้วครับ มาอยู่กับพี่เต้นวิถีอีสานหลายมือแล้วครับ เพิ่นโทรไปบอกแล้วก็เลยมาครับ เดี๋ยวมื้อไปติดตามแล้วแม่แข่งเลี้ยอยู่ไส ไปมื้อแข่งเลี้ยอยู่ไสมื้อ คนบ้านหลังนี้บอกว่าแข่งเลี้ยอยู่บนนะครับ
ไหนบ่ดู
ตอนนี้กำลังไปแล้วครับนี่เอา เริ่มไปอีกคู่หนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับนี่ โอ้คู่นี้มากแล้วครับคู่นี้มากแล้ว โอ้ โอ้ นี่มากแล้วครับ